สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมีครับ นี่ป้าหำจะพา เจ้าคุณเพิ่มอาบน้ำเนาะป้าหำเนาะ นี่
เอาหูออกมา
ยางน้ำบ่ป้าหำออกกำลังกายป่ะนี่ นี่ต้องยาง เดินทุกรอบครับ
หูออกมาหู
<laughs> นั่งเพิ่งนั่งแล้ว ดูท่านั่งครับ เฮ็ดจะได้อุดปูดคือเลยเนี่ย
เอาหูออกมาหู
เอ็ง หูทางนี้ได้ป่ะครับ
เนาะทางนี้นะหูไหน
ทางหนึ่งอีก
เอาออกก่อนนะ
ดูครับ เอะป่ะครับส้นดากยาวอีกนะ โอ้แม่หัวจะดึงไหวเนาะไปลาบไป ดึงไปแห้งแม่เก่งเลย แม่นี่เก่งนี่ ป่ะครับ แม่กินน้ำป่ะ FC หลายท่านว่าไม่เคยเห็นแม่กินน้ำเลยครับนี่ครับกินนะครับ กินทุกวันแล้วเนาะป่ะครับเนาะ
เติมน้ำมันหน่อย
<laughs> ดูครับลูกก็กินครับนี่รองจากปากแม่ครับ FC ก็ต้องรอง
เอาค่ะไม่เอาค่ะ
ดึงสายยางเอาเป็นละ นี่ครับลองกินจากปากแม่ครับ
ไปไป ไปมา ไป เฮ้ย
คือไข่แน่ป่ะครับ <laughs> จกดินแล้วนะ
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พอแล้วเพียนะ เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย
บ่ฮ้อนเด้เนาะ
เฮ้ยเนี่ยเป็นยังไงเนาะ
เอามันกระแทงเนี่ยเจ้าตัวนี้นะ
<laughs>
เห็นไหม เห็นไหม
เฮ้ยขอน้ำแล้วปะฮัม นี่น้องหิวน้ำมั้งปะฮัมให้น้องกินน้ำหน่อย
เห็นไหม เห็นไป เห็นไป เห็นไปเลย เอาไป เออ
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ดูลูกด้วยดูลูก
อย่าไปสิ เออมุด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  เออ เฮ็ดอะไรคือได้
เอาเลย
แล้วถึงน้ำแล้วหาวคักเลยปะฮัม เออไอ้สิ ให้มันเล่นน้ำโดนๆปะฮัมกำลังน่ารัก เอาจากเต็มคลิปเลย
เฮ้ย
นี่ครับดูน้องอาบน้ำครับ นานๆครับวันนี้ดูยาวๆครับผม
มาดูความช้า
ดูฟันช้างนะปะฮัมให้มันดูฟันช้าง
เอาไปเอาไป สู้สู้
นี่
สู้ สู้ สู้ไปสู้
นี่ครับเห็นไหมฟันช้างครับนี่ครับ ทุ่งอือนี่ครับ โอ้ฟันยังครบทุกซี่ปะฮัม <laughs> ไอตัวเล็กมีฟันยังไหนบนสูง
สู้สู้ โอ้ยมันมีแล้ว
<laughs> ยังไม่ทันมีโอ้ยหกล้ม ครับผมมีเดินออกกำลังกายครับ เสร็จแล้วออกกำลังกายครับพออาบน้ำ นี่ครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ <laughs> วิ่งออกหน้าแม่เลยครับเอฟซี
เ
นี่
ฮ้ย เฮ้ย
จะเอายัง ไปกินหัวบังนัด เอื้อเอื้อเอื้อ นี่ดีดมากเลย ดีดมากเลยครับ นี่ เดิน
เตะเอา
ตกใจ
เนี่ย เออ
เดี๋ยวเก็บอ่ะ
เออ เดี๋ยวนี้ไปยังเนี่ย เออ
พันพันพัน
ขาดไม่ขาดเนี่ย
แม่มันฉลาดเลยนะ เดี๋ยวเบิ่งดูครับ คือแม่จะทำยังไงนี่น้องเดี๋ยวก็รู้เอง
ต้องกำเนิดไว้
แม่นี่เก่งเนี่ยเนาะ บางตัวนี่ยก อันนี้เลย
มา
แห่งสิพัน
มาเออ
ออกกำลังกายครับช่วงเช้าๆครับผม นี่
ตัวมาเก่งพันเลยเหรอ
แล้ว
งานเขา
พันแล้วก็แห้งห้องแม่ก็ห้องตื้มอีกวันนี้เนาะ แห้งสิไปคัก โอ้ พรุ่งนี้เดินทางแล้วใช่ไหมป้าหำ นี่พรุ่งนี้เดินทางครับ FC ไม่ต้องเป็นห่วงน้องครับนี่แข็งแรงมากครับชอบเดินครับ FC วิ่งเลยครับ นี่เดินทางไม่ไกลครับไม่ไกลเนาะป้าหำเนาะ นี่ครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไลฟ์สด ฝาก FC ครับผมตอนน้องเดิน นี่ครับ โอ้โห
เดินมาเดินมา
ดีดมากครับ FC
แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆ
แรงเยอะเนาะ เก่งขึ้นทุกวันครับ FC เนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ กลมไวด้วยครับเนี่ยตัวกลมดิกเลยครับ อ๋อ ไปไปไป ไปไปไป
มามา
ไปเลยไปเลย นี่ไปนู่นแล้วครับ
โอ้ เดี๋ยวมา
ให้ทูนะยืดเส้นยืดสาย
ทำตามเลย ถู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 ข้อของ
ไปถูในคอกเนาะ ถูในคอกเราครับ ย่องย่องย่อง ปะฮัม มันสิส้นเอาเล็กนี่บนนี้พอดี เล็กหูนี่ นี่ครับ โดนน้ำแล้วสดชื่นมากครับ คุณแม่ก็ทูครับเตาประจำครับ
โอ้ย
ค่อยๆนะเว้ยค่อยๆหน่อย
เป็นการถูขี้ไคลเนาะอาบน้ำแล้วก็ขัดขี้ไคลเนาะประหำ
ดูธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ มาแล้วประหำชนดักอี นี่ครับมารอกินหญ้าครับ แม่ควานให้หญ้ากินโอ้ปีนคอกไปแล้วครับเอฟซี นี่เนาะโอ้
โอ้ย
เกี่ยวบนันเต็มรถตีไปหำหยามเจ้า
โอ้
ไปอีก <laughs> บอะไรยอมซองยอม
มันมียอมสองยอมโอ้คุณหาหยาหยา
ผมไปเอามองบางสลีแล้วแกๆเอาหญ้าสากหน่อยสี่หอบแล้วก็ไปเอาหญ้าสากใหญ่นำ
เจอไปตามมัน
ครับแก่ๆแล้วมันดี นี่ครับผม สดชื่นครับโอ้โหถูนี่ครับถูตามแม่ครับเห็นแม่ถูน้องก็ถูครับเอฟซี นี่ครับเนาะ
เรียนแบบกัน
เป็นการเรียนรู้ครับ ดูครับ ถ้าผมจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปของพวกเราครับสวัสดีครับ